สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำน้ำปลาร้าราดหมูลวกนะคะ จะเป็นยังไงเราไปทำกันเลย นี่จะใส่พริกก่อนนะคะ ห้าเม็ดพอนะคะ ตำเลย ใส่มะเขือเทศกันนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ ใส่มะนาว ลงไปเลย น้ำตาลปรี๊บนะคะ จะเปรี้ยวหวานกันนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลา สูตรเด็ดเราอยู่ที่น้ำปลาร้าหนัวนะคะ ใส่ลงไปเลย มาตำกัน หอมกันเลย ใส่มะเขือเปราะลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมาตักราดนะคะ หมูลวกกัน อืม ตักราดไปเลย นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตำน้ำปลาร้าราดหมูลวกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ